ใครที่ปลูกองุ่นนอกโรงเรือนนะครับ สิ่งที่เราต้องเจอก็คือโรค แอนแทรคโนสในภาษาวิชาการนะ ถ้าเป็นชาวบ้านเรียกกันอย่างชาวสวนก็คือเรียกว่าโรคอีบุบ ถ้าจะแบบไม่ให้เกิดโรคแบบถาวรเลยก็คือ1นี่ มาดูใครที่ปลูกองุ่นนอกโรงเรือนนะครับ สิ่งที่เราต้องเจอก็คือโรค แอนแทรคโนสในภาษาวิชาการนะ ถ้าเป็นชาวบ้านเรียกกันอย่างชาวสวนก็คือเรียกว่าโรคอีบุบอย่างเงี้ยเห็นไหมครับร่องรอยอันนี้ก็ใช่นี่ เห็นไหมครับแบบเนี้ย นี่เขาเรียกโรคอีบุบถ้าทางการวิชาการเรียกแอนแทรคโนส เดี๋ยวเราไปดูว่า เป็นยังไงเราต้องรักษายังไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูร่องรอยแล้วก็ลักษณะของโรคแอนแทรคโนสที่มากินยอดองุ่นนะเนี่ยอย่างเช่นกิ่งนี้นะครับให้กับเพื่อนๆที่ปลูกองุ่นด้วยกันดูนะครับ โรคเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ปลูกองุ่นแล้วไม่มีหลังคาโรคเนี้ยจะมาหาเรานะครับแล้วก็เป็นกับองุ่นทีนี้โรคเนี้ยจะเป็นหลักๆใหญ่เลยสังเกตไหมครับ เขาจะกินส่วนที่เป็นส่วนอ่อนทั้งหมดเลยพอกินเสร็จปุ๊บมันจะบุบเข้าเห็นไหมครับแหว่งเข้าไปหมดเลยใบก็จะทะลุ ลักษณะของที่ใบทะลุแบบนี้เห็นแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้คือเกิดจากเราพ่นสารเคมีเข้าไปกำจัด ถ้าเกิดว่าเขาหายเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าไม่หายเนี่ยจะเป็นดวงแบบนี้เห็นไหมครับมันจะไม่ทะลุ ถ้าโดนน้ำยาแล้วเนี่ยมันตรงกลางมันจะแห้งแล้วค่อนข้างจะขอบข้างจะเหลืองเนาะ โรคนี้ต้องบอกก่อนว่า เขาจะกินส่วนอ่อนทั้งหมดเลยครับอะไรที่เป็นส่วนอ่อนจะกินหมดเลยจะเป็นผลยอดอ่อนนะครับใบอ่อน ก็จะกินหมดนะครับแต่ถ้าเป็นใบที่เป็นเพสลาดแก่แบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะไม่เกิดการลุกลามระบาดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ปลูกองุ่นนอกโรงเรือนหรือไม่มีหลังคาเนี่ย โอกาสเกิดโรคแบบนี้ยังไงก็มีนะครับเบื้องต้น ถ้าจะแบบไม่ให้เกิดโรคแบบถาวรเลยก็คือ1ต้องทำหลังคาครับกันฝน อันนี้อันแรกนะครับต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าเรา โอเคเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือไม่มีทุนเหลืออะไรก็ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แล้วเราไม่สามารถที่จะคุมกันฝนได้นะครับต้องฉีดยาเคมีเข้าไปช่วยสารที่ผมแนะนำให้พ่นก็จะมีเช่นตัวสารไดฟีโนโคนาโซนะครับอะซอกซิโตบินนะครับเฮกซาโคนาโซนะครับหรือโพคอลาดก็ได้นะครับก็พ่นสลับกันไปนะครับแต่ถ้ามีฝนตกสลับแดด โรคสามารถเกิดขึ้นได้ทุกๆวันเลยครับอาจจะไปเรียกเป็นรายชั่วโมงเลยก็ได้นะครับแนะนำว่าให้ทำ โรงเรือนดีกว่าจะปลอดภัยกว่านะครับ แต่ถ้ากิ่งเป็นลักษณะแก่นะครับหรือใบเป็นแบบนี้จะไม่ลามแล้วนะครับโรคนี้จะเป็นส่วนอ่อนทั้งหมดนะครับแบบนี้คือไม่ลามแล้วแสดงรุ่นนี้ ถ้ากิ่งแก่แบบนี้ เรามีโอกาสไว้ลูกให้ติดดอกได้อยู่ครับ สำหรับปัญหาหรือการทำเกษตรในพืชแต่ละชนิดนะครับ เฉพาะส่วนที่ผมปลูกและผมทำอะไรที่เป็นความรู้ผมจะลงไปในเพจเกษตรชาวเรานะครับ เพื่อนๆก็ไปสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ